เตรียมพบกับการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับประชากรครั้งใหญ่ที่ในรอบ 10 ปีจะมีแค่ครั้งเดียว สำมะโนประชากรและเคหะ คือการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประชากร รวมทั้งข้อมูลที่อยู่อาศัยทั่วประเทศ เปรียบเสมือนการฉายภาพนิ่งของประเทศไทยในปัจจุบัน ณ วันสำมะโน ซึ่งจะทำให้เราทราบถึงโครงสร้างของประชากรและที่อยู่อาศัย ยกตัวอย่างเช่น จากพีระมิดประชากร ซึ่งแสดงให้เห็นโครงสร้างอายุและเพศของประชากร ได้สะท้อนให้เห็นว่าประชากรเด็กเกิดน้อยลง และจำนวนประชากรสูงอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ประเทศไทยกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งทำให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักและเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวอย่างจริงจัง หรือการที่เรามีข้อมูลสถิติเกี่ยวกับความเป็นเมือง การขยายตัวของเมือง และที่อยู่อาศัยในแต่ละจังหวัด หรือแต่ละภูมิภาคว่าเป็นอย่างไร ก็จะทำให้เราสามารถประเมินการเติบโตของสังคมเมืองในพื้นที่ต่างๆ ของประเทศได้อย่างถูกต้อง และสามารถเตรียมความพร้อมของสาธารณูปโภคต่างๆ การคมนาคมขนส่ง สถานพยาบาล สิ่งอำนวยความสะดวก ตลอดจนการวางผังเมืองได้อย่างเหมาะสม ถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วสิว่าสำมะโนประชากรและเคหะเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรบ้าง นี่เลย สำมะโนประชากรและเคหะเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของประชากร เช่น เพศ อายุ ศาสนา สัญชาติ สถานภาพสมรส ระดับการศึกษา การมีชื่อในทะเบียนบ้าน ระยะเวลาการอยู่อาศัย ลักษณะการย้ายถิ่น และเหตุผลการย้ายถิ่น เป็นต้น และข้อมูลเกี่ยวกับครัวเรือน ได้แก่ ประเภทและลักษณะของบ้าน อาคาร สิ่งปลูกสร้างที่ใช้อยู่อาศัย จำนวน และประเภทของครัวเรือน ลักษณะการครอบครองที่อยู่อาศัยและที่ดิน ภาษาที่ใช้พูดในครัวเรือน ข้อมูลสำมะโนประชากรและเคหะ จะทำให้ทราบเกี่ยวกับจำนวน โครงสร้างอายุและเพศ การกระจายตัว และลักษณะทางเศรษฐกิจและสังคมของประชากร ข้อมูลจากสำมะโนประชากรและเคหะที่ได้นี้ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับหน่วยงานภาครัฐในการกำหนดนโยบายการพัฒนาประเทศ ทั้งในด้านประชากร เศรษฐกิจ สังคม ตลอดจนสิ่งแวดล้อม รวมถึงการจัดเตรียมงบประมาณ เพื่อจัดหาสาธารณูปโภคและบริการต่างๆ ให้ตรงความต้องการที่แท้จริงในแต่ละพื้นที่ และใช้เป็นประชากรฐานในการคาดประมาณประชากรของประเทศไทยในอนาคต ที่น่าสนใจก็คือ วิธีเก็บรวบรวมข้อมูลครั้งนี้ สำนักงานสถิติแห่งชาติ พร้อมยกระดับให้มีความทันสมัยและเป็นสากล โดยจะจัดทำสำมะโนประชากรและเคหะในรูปแบบ Digital Census ซึ่งนับเป็นมิติใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการจัดเก็บข้อมูลด้วยรูปแบบ Digital First Approach โดยประชาชนสามารถเข้าตอบแบบสอบถามด้วยตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์เป็นหลัก โดยใช้โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้ยังคงเตรียมส่งคุณมาดีลงพื้นที่เพื่อทำการเก็บรวบรวมข้อมูลประชาชนที่อาจจะไม่สะดวกหรือมีปัญหาอุปสรรคในการตอบแบบสอบถามด้วยตนเองในช่องทางดิจิทัล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นไปตามหลักการจัดทำสำมะโนประชากรอีกด้วย โดยข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บรักษาไว้อย่างปลอดภัย ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล และจะถูกนำเสนอเป็นข้อมูลสถิติเท่านั้น รู้อย่างนี้คงต้องเตรียมตัว พร้อมใจตอบแบบสอบถามออนไลน์ และให้ข้อมูลกับคุณมาดี ในสำมะโนประชากรและเคหะ พุทธศักราช 2568 กันแล้วล่ะ